ว้าว อืม ค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊พาเพลินก็จะพามา ดูอะไรทุกคนจ้า ถ้าใครเห็นนี่จะตะลึงไปเลย อีฉัน อีฉันมีครก อีฉันมีครกกับปลาร้ามาด้วยทุกคนจ้าเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยจ้าว่าจะทำอะไรกันนะจ๊ะ วันนี้คอนเทนต์ของเราก็จะมี อ่ะตำมะยม ฝรั่งทุกคนเพราะว่าเราอยากกินอะไรที่เปรี้ยวๆแต่เราหาของยากนะคะ เราก็เลยจะมาดัดแปลงกันนะคะ เครื่องปรุงก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะ ขอให้มีปลาร้าอย่างเดียวนะจ๊ะทุกคนจ๊ะไปดูกันเลยค่ะ ไปเลย ก่อนอื่น อีเจก็จะมาปรุงใส่เครื่องนะคะ ก็มี พริกผง น้ำตาลก็ตามใจชอบเลยนะคะ แต่เจ๊ใช้สามช้อนชานะคะ สามช้อนชาไปเลยนะคะพริกผงสองช้อนชานะคะ แล้วใครจะใส่ชูรงชูรสก็แล้วแต่แต่เจ๊ไม่ใส่นะคะ ตอนนี้เราก็กำลังเขย่าเช็ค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 ปลาร้าก่อนนะจ๊ะที่รักจ๋าเออใส่ปลาร้าไม่ได้ทุกคนจ๋ามันจะต้องตำก่อนทุกคนจ๋าตำมะยมก่อนจ้า เราจะต้องตำมะยมก่อนจ้าเดี๋ยวเราไปเก็บมะยมกันเลยค่ะ นี่คือหน้าตามะยมฝรั่งของเราทุกคนจ้าในสวนบ้านของเจเองทุกคนดูสิมันเลิศมากนะทุกคนจ้าดูนะ ดูนะจ้าทุกคนจ้า ว้าวดูนะคะ เออปีนี้ไม่ค่อยดกนะปีที่แล้วนี่ดกมากๆเลยนะคะ นี่ดู เป็นมะยมฝรั่ง อ่า เป็นของที่เปรี้ยวๆ แก้ขัดของคนมาดามที่อยู่เมืองนอกของท่านของทุกคนที่อยู่เมืองนอกนะคะซึ่งหาได้ง่ายนะคะซึ่งเราสามารถปลูกเองได้นะคะ ผลผลิตค่อนข้างง่ายและไม่ต้องยุ่งยากกับการดูแลนะคะปลูกแล้วปลูกเลย อะแต่เราอาจจะต้องอมาดูแลตอนแรกๆนะคะประคบประหงมอันนี้ก็ เจ๊ก็ปล่อยให้เขาขึ้นมาเองแล้วก็มีดอกมงดอกไม้ผสมผสานไปให้เขาเป็นแบบธรรมชาตินะคะ คือเขาเอ่อคือต้นไม้แต่ละต้นเนี่ย เขา ช่วยดูแลกันและกันนะเจ๊เชื่ออย่างนั้นนะเพราะว่าเขาเขาสมบูรณ์มากนะตรงเนี้ยนะ ที่เจ๊เห็นนะอ่ะพูดอะไรพูดอะไรไปอันนี้ผิดธีมแล้วที่รักจ๋าเราสมควรจะต้องเก็บได้แล้วนะจ๊ะเพราะว่าเจ๊มันเปรี้ยวปากเหลือเกินนะจ๊ะที่รักจ๋า เก็บกันเลยจ้าว้าว ว้าวนี่นะ ไม่มีตะแกรงไม่มีอะไรทั้งนั้นจ้ะ เก็บด้วยมือเปล่า แล้วเขาก็จะมีหนามด้วยนะจ๊ะทุกคนจ้ะเน้นจ้ะเก็บแล้วเน้นๆนี่ นี่ดูนี่ดูนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ไปต่อ เก็บสิคะรออะไร เก็บสิคะนี่ เก็บสิคะ เก็บตอนลูกประมาณนี้ค่ะ จะได้เปรี้ยวๆสะใจเวลาเราไปตำนะคะ ไม่ต้องยุ่งยากอะไรเลยนะคะ ผลไม้เราหาทานได้ง่ายนะคะ ถ้าเราแบบ มีปลูกเองไว้ที่บ้าน เพราะฉะนั้นเวลาเรา จะปลูกอะไรเราก็ คิดนิดหนึ่งเนาะ เอาผลผลิตที่ว่ากินได้นานๆนะคะ นี่ดูว้าว เจ๊ก็จะไม่เก็บ ถี่มากค่ะ เจ๊จะเก็บแบบ เลือกที่จะเก็บ ไกลๆกันบ้างนะ โอ้ยน้ำทิ่ม จะมีหนามด้วยนะคะ นี่ค่ะ โฟกัสไหมคะ จะมีหนามเล็กน้อยนะคะ ก็เก็บระวังนิดหนึ่งแล้วกันนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเก็บต่อตรงนี้อีกนิดนึง เจ๊ก็จะเก็บ ห่างๆทิ้งระยะห่างนิดนึงเนาะ ตรงไหนที่ลูกดกๆเราก็จะเก็บออกไปนะคะ โอ้ แต่สงสัยจังเลย เขาขึ้นแบบเขียวชอุ่มมาก แต่ว่า เขาน่าจะโตไม่เท่ากันนะคะ ปกติแล้ว เขาจะดกมากๆเลย แต่ปีนี้ รู้สึกว่าจะแล้งนะคะ เขาจะไม่ได้น้ำเต็มที่อะค่ะ ดูนะคะ ไปค่ะ เอาไปใส่ เอาไปใส่ครกค่ะ นี่ไปเก็บต่อกันค่ะ มาดูทางด้านนี้นะคะ ตรงนี้เจอแดดแรงมากค่ะ โฟกัสหรือเปล่าเนาะ แดดแรงมาก เราจะเก็บลูกเขายังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ เจ๊ก็จะเก็บแค่พอที่ว่า เออเจ๊กินหมดนะ เอาที่ความจริงที่เรากินหมดนะคะ <laughs> เพราะว่ามันจะออกรู้สึกออกเปรี้ยวมากๆเนาะ แต่ก็อร่อยกับการที่เราปรุงรสมาแหละค่ะ อุ้ย ตรงนี้เราเก็บหมดเลยเหรอ แล้วเวลาสุกก็จะอร่อยมากๆเลยนะคะ เวลาเขาสุกอะค่ะ โฟกัสหรือเปล่าเอ่ย ก็จะไม่ได้เก็บเยอะหรอกค่ะ เก็บเท่าที่เราทานหมดเท่านั้นค่ะ โอ้ย ตกหลุม ไปค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปใส่ครกค่ะ นี่ค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ ได้เยอะเลยอย่างเนาะ ต้องอีกหน่อยค่ะ นี่ค่ะ เก็บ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  เก็บค่ะ เก็บ นี่ เก็บเลยค่ะ เก็บเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า มาเก็บมะยมฝรั่งไปด้วยกันนะจ๊ะนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้อีก หากินตามริมรั้วบ้านที่รักจ๋าดูนะคะเพื่อนๆ นี่โอ้ อุ้ยเจ๊ว่าพอแล้วมั้ง <laughs> นี่ดูนะคะเพราะว่าเจ๊ชอบรสจัดๆอะค่ะ กินแต่พอเพียงนะคะเดี๋ยวเราก็ไปตำให้แตกเลย ก็จะเป็นอ่า อะไรที่ได้เยอะกว่าเก่าเลยนะคะ อ่าไปใส่ก่อนนะคะ เราก็ไม่ได้ล้างนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยค่ะจะล้างก็ล้างนะคะแต่เจ๊ไม่ล้างค่ะเพราะว่า อ่าเป็นสวนอยู่กับ เป็นสวนที่บ้านเองอะค่ะเพราะว่าปลอดภัยอยู่แล้วเนาะ <laughs> อาค่ะเดี๋ยวไปตำกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ โอ้ เพื่อนๆจ๋าเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะเรามาชิมกันเลยนี่ดูหน้าตาสิคะ ดูหน้าตาของนางว้าว แซ่บหลายอ่าฮะ อืม อืมตักอีก มันจี๊ดจ๊าด มันอร่อย อืม เพื่อนๆจะแนะนำไปตำทานกันได้เลยค่ะ อร่อยอย่างนี้เลย ออกเปรี้ยวๆฝาดๆนิดๆนิดๆนะคะ ไม่ต้องรอให้เขาสุกอะค่ะ ประมาณลูกประมาณที่เจ๊กับเก็บประมาณเนี้ยเขียวๆเอ่อลูกประมาณเท่านิ้วโป้ตัวเนี้ย เป็นเขียวๆกำลังแบบครึ่งสุกครึ่งดิบอะค่ะเพราะว่าเราตำ ตำใส่ปลาร้าหน่อยๆอร่อยจุงเบยนะคะ นี่ว้าว อืม แชร์ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย